ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมานพินและ feelthai ดอท บล็อกสปอต ดอท คอม นะครับ ผมกำลังอยู่บนรถแล้วก็ทางด้านขวามือ ของผมนี้ก็คืออ่าชายหาดบ้านกรูดนะครับ ทะเลบ้านกรูดนั่นเอง เมื่อก่อนเนี่ย ที่นี่ยังเป็นที่ที่แบบ อ่าเวิ้งว้างมากนะครับ คือไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีนักท่องเที่ยวมา นักท่องเที่ยวยัง เที่ยวกันอยู่ เที่ยวกันเป็นอยู่แค่ทางหัวหินทางอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตอนหลังเนี่ย คนเริ่มรู้ว่าแถวนี้มีดีนะครับ ก็เลยมีมาแล้วก็มีรีสอร์ทเปิดขึ้นหลายแห่งนะครับ เพราะทะเลชายหาดตรงนี้มันก็สวยแล้วก็สงบนะฮะ ผมว่าหลายคนที่ยังไม่เคยมาที่นี่ เคยมาเที่ยวแต่หัวหินหรืออะไรเงี้ย ลองเลยมาตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็เริ่ม อ่ามีคนเข้ามาเยอะนะครับ เริ่มมีความวุ่นวายขึ้นมาบ้าง แต่ผมคิดว่าที่นี่ก็ยัง จัดว่าค่อนข้างสงบแล้วก็เรียบร้อยกว่าที่อื่นเยอะนะครับดังนั้นจะสังเกตเนี่ยครับเป็นหาดยาวนะครับ ครับ แล้วก็มีเดี๋ยวนี้ ทางการเขาก็มาทำเป็น เขาเรียกอะไรเป็นฟุตบาทนะครับไว้อย่างดีนะครับ นี่ครับ แล้วก็มีเพิงนั่งบ้างเป็นจุดๆครับ เดี๋ยวผมก็กำลังจะไปทานข้าวกัน แล้วก็เดี๋ยวจะจอดแวะถ่ายนะครับ อากาศก็กำลังปานกลางครับ ฟ้าไม่ถึงกับว่าใสมากครับ แต่ก็ คิดว่าคงพอเห็นบรรยากาศนะครับ ว่าถ้าแบบในวันที่ฟ้าสวยเนี่ย หาดบ้านกรูดเนี่ยก็สวยไม่น้อยไม่แพ้ที่อื่นเหมือนกันนะครับ นะครับ ตรงนี้มีร้านอาหารอยู่ชายทะเลนะครับ โซนนี้จะเริ่มมีร้านอาหารนะครับ ก็ใครที่มาแล้วก็วิ่งไปสุดๆนะครับ อ่าอ่านิดนึงก็คืออาจจะงงเส้นทางขามาเล็กน้อยนะครับ การเข้าบ้านกูดนะครับ แต่ก็ ไปตามป้ายเรื่อยๆนะครับ นะครับ ไปเรื่อยๆ ลองขับไปขับมาเดี๋ยวก็ถึงนะครับ นี่ครับ อันนี้เริ่มจะเป็นโซนที่เป็นโซนร้านอาหารนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะจอดรถแล้วก็ แวะทานข้าวแล้วเดี๋ยวก็ไปเดินเก็บบรรยากาศต่อ นี่ก็มาจากตรงหน้าร้านนะครับ ก็เดินลงมาเก็บบรรยากาศนะครับ นี่ครับหาด ไม่ถึงกับว่าขาวสะอาด แบบไปคือ คือหาดแต่ละหาดนี้ต้องเข้าใจว่าธรรมชาติของทรายแต่ละพื้นที่เนี่ยมันจะต่างกันนะฮะ แต่ว่าทรายก็เป็นเม็ดเนียนนะครับ ดูคลื่นลมเข้ามา ผมว่าก็ ที่นี่ เหมาะกับการเล่นน้ำไม่น้อยเหมือนกันนะครับ นี่ครับ เนี่ยเป็นโค้งอ่าวอยู่ก็คลื่นลม ก็จะถูกกั้นไว้ไม่ถึงกับว่าแรงมากนะครับ ด้านนู้นเนี่ยด้านนู้นจะเป็นวัดทางสายนะครับ อยู่บนเขาธงชัยนะครับ เขาธงชัยหรือเขาปักธงชัยนะฮะ เนี่ยครับวัดทางสายแล้วก็บนยอดก็จะมีเจดีย์นะครับ ตรงนี้จะขึ้นอีกทางหนึ่งนะครับอ่านี่มีองค์พระนะครับ ก็มีผู้มีจิตศรัทธามาสร้างไว้หลายปีพอสมควรแล้วกัน นะครับบรรยากาศ ท้องฟ้านะครับตรงนี้เป็นเรือนะครับเรือกำลังออก อ่าออกทะเลครับ ก็เดี๋ยวชมบรรยากาศเรื่อยๆไปครับฟังเสียงกับฟังเสียงลมเสียงคลื่นนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับกับผมมานพินและ feelthai ดอท บล็อกสปอต ดอท คอม ใน YouTube ก็ search คำว่า feelthai นะครับ F E E L T H A I ครับก็จะเจอครับผม